อยากเป็นนายหน้า TikTok อยู่ใช่ไหมแต่ทำไม่เป็นใช่ไหมโค้ชบีรู้ แต่ไม่มีเงินลงทุนใช่ไหมโค้ชบีรู้ แต่ผู้ติดตามยังไม่ถึง หนึ่งพัน ใช่ไหมโค้ชบีรู้ แต่ไม่รู้จะขายอะไรดีใช่ไหมโค้ชบีรู้ เพราะโค้ชบีเจอคำถามอย่างเงี้ยทุกวัน แต่คุณเชื่อไหมว่าทุกคำถามที่คุณตั้งมาเมื่อสักครู่โค้ชบีตอบได้หมด แล้วกำลังจะบอกคุณว่าโค้ชบีแก้ให้คุณได้หมดด้วยหนังสือเล่มนี้ หนังสือเล่มนี้โค้ชบีเขียนเองกับมือ ชื่อหนังสือว่าหาเงินล้านด้วย TikTok Shop ฉบับทำได้จริงไม่มโนสอนคุณตั้งแต่เริ่มต้นจากศูนย์แม้คุณจะไม่มีผู้ติดตามเลยก็ตาม เพราะฉะนั้นที่คุณไปฟังฟังเข้ามาว่าต้องมีผู้ติดตามครบพันถึงจะเป็นนายหน้า TikTok ได้ถูกแค่ครึ่งเดียว เขาอาจจะยังบอกข้อมูลคุณไม่หมด หรือเขาอาจจะรู้แค่ครึ่งเดียวจริง ๆ มันมีวิธีอีก แต่เขาไม่ได้เอามาบอกคุณ แต่ในหนังสือเล่มนี้บอกคุณว่าทำยังไง ถ้าคุณอยากรู้ว่าหนังสือเล่มนี้ดียังไง สอนคุณปลดหนี้หรือสอนคุณหารายได้ยังไง คุณลองดูรายละเอียดของหนังสือเล่มนี้ในคลิปนี้เลยครับ สอนคุณสมัครเป็นนายหน้า TikTok แม้ว่าผู้ติดตามคุณจะไม่ถึง หนึ่งพัน คนนะครับ นี่คือข้อดีแรกเลยนะครับของหนังสือเล่มนี้นะครับ กดปุ่มตามเลยนะครับ ว่าต้องกดตรงไหนอย่างไรนี่นะครับ มีปุ่มให้คุณเห็นชัดเจนเลยนะครับ ว่ากดอย่างนี้นะอ่าดาวน์โหลดแอป TikTok Seller ตรงนี้นะ นี่กดตรงนี้นะครับ เบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามแบบนี้นะครับนี่นะครับ อันแรกนะครับ แนบบัตรอย่างนี้นะครับ นี่นะครับบัตรประชาชนแนบตรงไหนตรงไหนนี่นะครับ นี่นะครับ อันที่สองนะครับที่อยากจะนำเสนอสำหรับมือใหม่นะครับ คือการดึงสินค้าจากร้านอื่น เข้ามาอยู่ในหลังร้านของเรานะครับ เวลาคุณไปเจอสินค้าอะไรแน่ใน TikTok นะครับ แล้วคุณอยากเป็นนายหน้าเขาเนี่ย คุณสามารถกดดึงได้จากตรงไหนนะมีวิธีการกรองสินค้ายังไงนะครับอ่าเลือกหมวดหมู่อย่างไรนะครับ นี่นะครับ นี่ ดูสินค้าขายดีทำยังไง ดูสินค้าใหม่ทำยังไงนะครับ ดูสินค้าโปรโมชั่นทำยังไงนี่สอนหมดนะครับ ดูค่าคอมมิชชั่น ดูตรงไหนอย่างไรนี่แบบนี้สอนหมดเลยเห็นไหมครับนี่สอนสร้างบัญชีนายหน้า TikTok นี่เห็นไหมครับนี่เห็นไหมครับนี่อันนี้นะครับมือใหม่ต้องรู้นะครับ ข้อดีประการที่สามนะครับคือสอนให้คุณดึงสินค้ามาติดตะกร้าลงหน้าคลิปแบบนี้นะครับนี่นะครับมีตะกร้าสีเหลืองๆหน้าคลิปนี่ทำยังไง อันนี้คือหัวใจหรือประตูหาเงินของ TikTok เลยนะครับถ้าเกิดใครดึงสินค้ามาติดที่หน้าคลิปของเราไม่เป็นนะถือว่ายังหาเงินจากในหน้า TikTok ไม่ได้นี่กดปุ่มไหนอย่างไรนี่บอกหมดนะครับนี่วิธีการอัดคลิปนะครับสลับกล้องหน้ากล้องหลังเปิดแฟลชไว้ตัวจับเวลาแต่งโทนสีนี่มีบอกหมดเลยนะครับใส่เพลงกดตรงไหนนี่นี่นี่อย่างนี้นะครับติดตะกร้าทำยังไงนี่ติดตะกร้าสีเหลืองนี่ติดตะกร้าสีเหลืองทำยังไงนะให้ตะกร้ามันไปลงอยู่ที่หน้าคลิปของเรานะครับตั้งชื่อสินค้าทำยังไงนี่มีบอกหมดเลยนะครับนี่เห็นไหมละเอียดยิบเนี่ยจนคุณได้คลิปแบบนี้นะครับข้อดีประการต่อมาคือสอนวิธีการติดตะกร้าลงในไลฟ์สดของคุณนี่และที่สำคัญนะครับไม่ต้องมีผู้ติดตาม หนึ่งพัน คนก็ไลฟ์สดมีปุ่มไลฟ์สดแบบนี้ได้นะครับผมนี่นี่บอกหมดนะครับกดตรงไหนกดเพิ่มตรงไหนอย่างไรนี่แล้วก็กดเริ่มไลฟ์คุณก็จะมีตะกร้าแบบนี้เวลาที่คุณไลฟ์สด ข้อดีประการต่อมาคือสอนเทคนิคการเลือกสินค้านายหน้าให้ขายดี นี่มีบอกหมดเลยนะครับว่าต้องทำอะไรอย่างไรบ้างนะครับ เทคนิคมีอะไรบ้างนะครับนะให้ดูแบบเร็วๆ แล้วใครยังไม่มีสินค้าไม่รู้จะขายอะไรดี ไม่มีไอเดีย นี่สอนเทคนิคในการหาสินค้าในการสร้างช่อง TikTok ให้เราโตไวนะครับ สอนวิธีการเลือกสินค้าว่าควรจะขายอะไรดี ถ้าคุณยังไม่มีไอเดีย นี่นี่นี่มีตัวอย่างให้อีกต่างหาก นี่นี่ว่าอะไรอะไรขายดีไม่ดี วิธีการเลือกสินค้า วิธีการปักธงช่องแบบนี้ สอนกันอย่างนี้เลยละเอียดไหมล่ะ ละเอียดไหมล่ะอีกไฮไลท์หนึ่งของหนังสือเล่มนี้คือ คนที่อายกล้องไม่อยากออกหน้ากล้องต้องดูบทที่เก้านี้เลย ขายดีได้โดยไม่ต้องออกหน้ากล้องนี่สอนแบบนี้เลยเป็นยังไงละเอียดไหมล่ะสะใจไหมล่ะสำหรับมือใหม่นะหลายคนชอบมีคำถามนี่มีช่องตัวอย่างให้คุณดูว่าเขาขายกันโคตรดีโดยที่ไม่ต้องออกหน้ากล้องเขาทำกันยังไงนี่นี่นี่มีสแกนให้ดูคลิปอีกนี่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 ช่องลูกศิษย์โค้ชบีไปดูได้เลยนี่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 มีตัวอย่างให้เห็นชัดนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเลยเขาขายดีกันนะอ้าวบทที่สิบต่อมาเลยสอนวิธีให้คุณเปิดรับนายหน้าอ่าสำหรับคนที่มีสินค้าตัวเองแล้วอยากรับนายหน้าให้คนอื่นมาช่วยขายนี่นี่นี่ต้องบทที่สิบเลยนะก็มีบอกวิธีการหาสินค้าอ้าวเลือกสินค้ายังไงจากร้านค้าแบบไหนควรจะหามาขายเองต้องเลือกสินค้าแบบไหนนี่นี่นี่บทที่สิบเอ็ดมีบอกหมดละเอียดยิบเพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องห่วงเลยว่าซื้อไปแล้วจะไม่คุ้มค่าหนังสือเล่มนี้แบงค์ร้อยสองใบซื้อได้เลย เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับหนังสือเล่มนี้โค้ชบีบอกเลยนะหนังสือเล่มนี้ขายดีเป็นอันดับหนึ่งใน TikTok เป็นหนังสือสอนให้คุณหาเงินบน TikTok ที่ขายดีใน TikTok และไม่ใช่เฉพาะ TikTok เท่านั้นนะยังเป็นหนังสือที่ขายดีในหมวดบริหารของร้าน ซี เอ็ด Book เพราะฉะนั้นถ้าหนังสือขึ้นอันดับหนึ่งทั้งโลกออฟไลน์และออนไลน์แบบนี้คุณไม่ต้องลังเลเลยครับว่าทำไมคุณต้องซื้อไปอ่านถ้าคุณอยากมีรายได้จาก TikTok อยากหาเงินจาก TikTok เป็นกดสั่งซื้อหนังสือเล่มนี้ที่ตะกร้าสีเหลืองได้เลยครับผม
โค้ชบี พลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์